มองนี่หรือมองนี่อ่ะ
มองอันนี้ <laughs> น้องแอปมองอันนี้ใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะอันนี้ทำไงต่อครับ
จะบอกพี่ปุ๊กใหม่ตู้สติ๊กเกอร์เหรอ
นี่90นะคะ กี่แอคคะแม่
มันแค่4แอคเองแต่มันเบิ้ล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 อย่างงี้ไง
มาใกล้ๆกว่านี้เลย โอ้ยเร็วมาก
เราต้องเอากรรไกรมาตัดแบ่งกันพวกเรา
นี่ไง
ก็คือไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตอนไหน
ด้วย
นี่ไม่เป็นสติ๊กเกอร์
จะบอกพี่ปุ๊กใหม่ตู้สติ๊กเกอร์เหรอ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.